ต้นนี้ต้นนี้
ตอนนี้ฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่งสีชมพู
น่ากินอร่อยเลยชมพูนะครับฉีดแบบนี้ครับ รู้สึกจะหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ผมฉีดดีฮะไม่หนักนะครับ ออกกำลังกายไปด้วยในตัวนะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวฉีดแบบนี้นะ เดี๋ยวสักอาทิตย์ละครั้ง อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง เราให้เหมือนเราให้สารอาหารนะครับ
ต้นนู้นต้นทุเรียนนะ
ข้างหลังข้างหลังค่ะ
เดี๋ยว
นี่เหรอ
เดี๋ยวหมดแล้วเลย
ค่ะ
ฉีดห่างๆอ่ะเจ๊เพราะว่ารากเขาจะยาวแล้ว รากเขามาข้างๆแล้ว
อ๋อก็นี่โหเก๊กนี่ก่อน
เราไม่จำเป็นต้องฉีดตรงนี้ได้มั้ง
เนี่ยได้ดีแต่ทีดีกบเฮ้
ไอ้นี่ต้นใหญ่แล้วฉีดได้
โมซังคิง
ถ้าต้นเล็กเราเล็กเกินไปเราไม่สามารถฉีดได้โคนแบบนี้ได้นะ เพราะว่าต้นยังเล็กในภูมิคุ้มกันยังน้อยอยู่เขาเรียกภูมิต้านทานน้อยอยู่ครับนะฮะแล้วฉีดไล่มานะครับ ฉีดไล่มาให้มันเป็นวงกว้างนะครับ วงกว้างประมาณนี้ครับ จากลำต้นนะครับหมดแล้วครับถังนี้หมดแล้วครับ15 ลิตร
ยังมีอยู่ยังมี ยังติดอยู่เลยยังไม่หมด
เดี๋ยวผสมไปสักถังหนึ่งยังมีเวลาครับ เล็บแล้วเนี่ยเม็ดแล้ว